หลวงพระบาง หลวงพระบางเป็นเมืองเก่าแก่เป็นราชธานีแห่งแรกของอาณาจักรล้านช้าง สมัยแรกเริ่มสถาปนาอาณาจักรล้านช้าง แต่เดิมมีชื่อว่าเมืองขวาออกเสียงว่าซัว และเมื่อพุทธศักราช 1300 ขุนลอซึ่งถือว่าเป็นปฐมกษัตริย์ลาว ได้ทรงตั้งเมืองขวาเป็นราชธานีของอาณาจักรล้านช้าง และได้ทรงเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่เป็นเชียงทอง เมื่อพระเจ้าฟ้างุ่มพุทธศักราช 1896 ถึงพุทธศักราช 1916 ได้เสด็จกลับจากกัมพูชา อันเนื่องจากพระองค์และพระบิดาต้องเสด็จลี้ภัยเพราะถูกขับไล่จากกษัตริย์องค์ก่อน ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือพระอัยกาของเจ้าฟ้างุ่มนั่นเอง เจ้าฟ้างุ่มทรงรวบรวมกำลังขณะอยู่ในเมืองพระนครหรือเมืองเสียมราช และได้นำกองทัพนับพันกำลังเพื่อกู้ราชบัลลังก์กลับคืน และสถาปนาอาณาจักรล้านช้างขึ้นมาใหม่ และได้สถาปนาเมืองเชียงทองขึ้นเป็นราชธานีว่า กรุงศรีสัตนาคณหุตะอุตตมราชธานี ต่อมาในรัชสมัยพระโพธิสารราชเจ้า พระองค์ได้ทรงอาราธนาพระบาง ซึ่งเดิมประดิษฐานอยู่ที่เมืองเวียงคำขึ้นมาประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงทอง อันเป็นนครหลวง เมืองเชียงทองจึงมีชื่อเรียกว่าหลวงพระบางนับตั้งแต่นั้นมา ต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นนครหลวงพระบางเมื่อเดือนเมษายนพุทธศักราช 2561 และเมื่อมีพิธีการประกาศยกฐานะอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2561 ที่ผ่านมา หลวงพระบางได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกด้วยเหตุผลคือ มีวัดวาอารามเก่าแก่มากมาย มีบ้านเรือนอันเป็นเอกลักษณ์ ตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงและแม่น้ำคาน ซึ่งไหลมาบรรจบกันท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม และชาวหลวงพระบางยังมีบุคลิกภาพที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตร และมีขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงาม ซึ่งตรงกับเกณฑ์พิจารณาของยูเนสโก ในขณะที่แหล่งมรดกโลกอื่นอาจได้ขึ้นทะเบียนอย่างจำเพาะเจาะจงในโบราณสถานธรรมชาติ แต่หลวงพระบางทั้งเมืองได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกของมวลมนุษยชาติ เมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2538 และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองที่ได้รับการปกปักรักษาที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้น ใครที่มีโอกาสได้เดินทาง มาท่องเที่ยวหลวงพระบางผมบอกเลยว่า เป็นกำไรของชีวิตคุณมากๆนะครับเพราะฟังจากประวัติแล้วเนี่ยเมืองเมืองนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ ผมบอกเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศ นะครับที่เมืองหลวงพระบางแห่งนี้นะครับ คุณต้องมา แล้วคุณต้องรีบมานะฮะเพราะว่าถ้าทุกอย่าง นะครับมันโดนพัฒนาหรือมันโดนกลืนไปแล้วเนี่ย เสน่ห์ของหลวงพระบางก็อาจจะเปลี่ยนไปซึ่งอนาคตไม่มีใครรู้ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศไหนนะครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยแต่วันนี้ หลวงพระบาง ยังมีเสน่ห์ แล้วยังเป็นเมือง ที่หาชมหาดูและหาสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตแบบนี้ได้ยากมากๆรีบมาเถอะครับ เมืองมรดกโลกแห่งนี้ยังรอคุณอยู่ นะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าใครได้มาสัมผัสเมืองหลวงพระบางคุณจะมีความรู้สึกที่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับผมเลย นั่นก็คือ วันหนึ่ง2 วัน ไม่อิ่มครับ ผมบอกเลย เมืองเมืองนี้อยู่ได้เรื่อยๆมันเป็นวิถีชีวิตของความสโลว์ไลฟ์จริงๆ ทุกอย่าง ในเมืองหลวงพระบางมีเสน่ห์หมด นะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะฮะ นอกจากตึกรามบ้านช่องแล้วสถาปัตยกรรมต่างๆแล้วนะครับเสน่ห์ที่สำคัญของหลวงพระบางนั่นก็คือวิถีชีวิตของคน นะฮะแล้วความมีน้ำใจของคน ความเป็นกันเองของคน นะครับ ที่นี่ยังน่ารัก น่ารักจริงๆผมบอกเลย แล้วคนที่นี่เนี่ย เขามีความจริงใจให้กับ แขกผู้มาเยือนมากๆนะครับโดยเฉพาะคนไทย ด้วยคนไทยแล้วเนี่ย เขาจะยิ่งแบบ รู้สึกว่ามีความเป็นกันเองนะครับ มีน้ำใจ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าคนชาติอื่น นะครับเพราะเขาถือว่าคนไทยเนี่ยเหมือนญาติพี่น้องเขา นะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็ดูทีวีไทยเขาก็เสพ ทุกอย่าง ที่เป็น ของเมืองไทย นะครับ เพราะฉะนั้น หลวงพระบาง มีโอกาสคุณมาเถอะครับ มาแล้ว นะครับ อย่ามาแค่ท่องเที่ยว อย่าปล่อยโอกาสให้มันผ่านเลยไปมาแล้ว มาสัมผัสมาศึกษา มาเรียนรู้ นะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมองค์การยูเนสโกเนี่ย ถึงยกให้หลวงพระบางเนี่ย เป็นเมือง นะครับเป็นเมืองมรดกโลก ไม่ใช่แค่วัตถุ ไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง มันรวมถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นหลวงพระบางทั้งเมืองนะครับทั้งเมือง ไม่ใช่แค่นิดๆนะครับหมายถึงว่าเขาคุ้มครองทั้งเมือง นะครับ มาเถอะครับ มาเที่ยวกันมาแล้วเนี่ยช่วยกันรักษาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า มันทรงคุณค่าจริงๆผมมาหลวงพระบางหลายครั้งมาก หลายรอบมากแล้วครั้งนี้มันก็เป็นเกียรติของผมอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็ดีใจมากๆที่ผมได้ขี่เจ้ากะโหลก FXR คันนี้มาจนถึงหลวงพระบางจนได้ ผมนึกว่ามันมาไม่ถึงซะแล้วเอาจริงๆนะ ผมนี่แบบโอ้โหพอมาเหยียบหลวงพระบางได้นี่แบบ ผมนี่โคตรดีใจเลย เพราะว่าเจ้าดำทมิฬมาหลายครั้งแล้วเจ้ากะโหลกเนี่ยมาครั้งแรก โอ้โห ที่นี่มีรอยล้อของมันแล้วผมนี่ชื่นใจจริงๆนะครับ แล้วก็ อยากที่จะให้ใครหลายๆคน ที่มีความรู้สึกว่าประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่น่ากลัว ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเลย นะครับ ถ้าคุณมาอย่างมิตร คุณเคารพ ในความเป็นเขา คุณเคารพ ในทุกอย่าง นะฮะ ที่เขาบอกมา ปัญหาไม่เกิดหรอกครับ ในทางตรงกันข้ามเขาน่ารักมากๆนะครับ น่ารักทุก คือส่วนเอาเป็นว่าส่วนใหญ่เลยดีกว่านะฮะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงคุณต้องมาสัมผัสเอง culture ที่นี่มันอัตลักษณ์ของเขามันงดงามจริงๆครับ นะครับ ผมบอกเลยนะว่า เมืองเมืองนี้ มันทำให้ หัวใจคุณยิ้มได้แน่นอน นะครับมาเถอะครับมากัน แล้วคุณจะ รู้ได้เลยว่า คุณจะรู้ได้เลยแล้วก็คุณจะสัมผัสได้เลยว่าบางครั้งเนี่ย ความเจริญ มันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข นะครับ ในทางกลับกัน บางครั้งเนี่ย ความไม่เจริญเนี่ย แต่ มันทำให้เราเนี่ยโคตรมีความสุขเลยครับ อะไร ที่ไม่ต้องปรุงแต่งมาก อะไร ที่มันยังมีเสน่ห์ในความ เป็นตัวมันเองอยู่เนี่ย โคตรยั่งยืนเลยครับ นี่แหละครับ เสน่ห์ของหลวงพระบางที่ผมบอก Biker on the way